สวัสดีค่ะพี่มาจากที่มันชัยวัวชนแดนใต้นะคะวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคท่ามิหรำที่จะทำการชนในวันที่
ครับ ครับ
23 24 25 กันยายนนี้นะคะ ตัวที่ท่านเห็นที่หน้าจอนี่คือโคลังสาดวันมีลาบหรือว่าลูกพลายนะคะ
ครับ
ชนกับโคโนดงามเพชรชนะชัยหรือว่ายักษ์ชิงเงินรางวัลกระจิบ820,000 บาทจัดเป็นคู่เอกพิเศษสุดของรายการนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะน้องบ้าวค่ะสวัสดีค่ะพี่มาจากที่มันชัยวัวชนแดนใต้ค่ะ
ครับ
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรกันมั่ง
เจ็บเป็ดครับ
มาจากขายโคไหนกันคะน้อง
ขายกู้น้องปุ้มครับ
น้องวัวตัวนี้ของน้องชื่ออะไรอะคะ
หลังจากวันมีลาบเลือดลูกปลายครับ
โคลังสาดวันมีลาบด้วยลูกพลายนะคะ ลูกพลายอายุกี่ปีแล้วคะน้อง
8 ปีครับ
เขาเป็นทายาทตัวในสาบไหมคะ
ตายาดวันมีโจครับ
ตัวนี้ผ่านการชนมาแล้วกี่ครั้ง
ช่องกลางครับ
ล่าสุดนี้ชนะได้มา
จมว่างครับ
ชนะที่สมหวังตอนนั้นชนนานไหมคะที่สมหวัง
ที่บ้านไหนที่ครับ
เซซิบวานาทีได้ทางชนของลูกพลายนี่แบบไหน
จนเรื่อยๆไม่แก้ครับ
ชนเรื่อยๆไม่แคบนะคะวันชนนี้ชายเข้าเดิมหรือว่าเข้าต่อ
ก็โตครับ
เข้าต่อนะคะน้องคนนี้ใส่ดนไหมคะลูกพลาย
ดนครับ
ดนจำควานไหมน้อง
ไม่ครับ
ไม่จำเลยทั้งวันปีคนน้องนี่ก้าวเขได้ไหม
จอกับคุณยิ่งครับ
กับผู้หญิงนี่ชอบวัวกับควานเคยชอบวะ
ควาน
ป่าเดินอยู่วันกิโลได้
วันออก7 ลูกครับ
6-7 โลเริ่มเบาเริ่มพอนยัง
พอแล้ว
พอนแล้วนะคะติดโครบนี่มาน้องก็ซดพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ลอม100%ครับ
ตาเขาเรียกชนต่อเช้าพร้อมไหมน้อง
ปลอมครับ
พร้อมเดิมพันพร้อมไหม
ปลอมแล้วครับ
พร้อมนะคะอยากให้ฝากถึง FC ผู้ที่ตามข้อลูกพลายสักนิดค่ะ
กว่า FG ช่วยเจียลูกปลายครับ
มาเป็นแรงใจแรงเชียร์นะคะขอขอบคุณสำหรับข้อมูลข้างหน้าเยี่ยมขอคิดให้ฝากสมาชิกกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณมากค่ะน้อง
ครับ ครับ